สปอยล์นิยายเรื่อง ABO Desire ไฟเสน่หา เกมร้ายไข้รัก บทที่ เจ็ดสิบสี่ เด็กเป็นของคุณ เซินเหวินหลางรออยู่ในร้านอาหารจนถึงบ่ายโมง แต่เกาหมิงก็ยังไม่มาถึง โทรศัพท์ดังแต่ไม่มีใครรับสาย เซินเหวินหลางนั่งอยู่ในร้านอาหาร ราคาไม่แพง เท่าที่เขาเคยไปนั่งเป็นประจำ เขากังวลจนนั่งนิ่งไม่ได้ แต่เขาไม่กล้าออกไป เขากลัวว่าเกาถูจะมา แล้วไม่เห็นเขา แล้วก็จะหายไปอีกครั้ง โชคดีที่ถึงเวลา บ่ายโมงห้านาที เกาหมิงในที่สุดก็ผลักประตูเปิดออกแล้วกลับมา เซินเหวินหลางมองด้วยความกังวล สีหน้าว่างเปล่า แต่หัวใจเต้นแรง เขาอยากจะลุกขึ้นยืน และยืดคอมองเกาหมิง แต่ถึงแม้จะนั่งอยู่เซินเหวินหลางก็ยังมองเห็นได้ชัดเจน คราวนี้เกาโถกำลังเดินตามเกาหมิงมาจริงๆ แต่นั่นไม่ได้ทำให้เขารู้สึกโล่งใจ เกาถูเดินช้าๆราวกับลังเล ไม่อยากเจอเซินเหวินหลางอีก หลังจากลาออก การต่อต้านของเขาที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ได้ส่งความเจ็บปวดมาถึงหัวใจของเซินเหวินหลาง คำพูดของฮาวาหยงดูเหมือนจะเป็นจริงขึ้นมาทันที หลังจากที่เขาลาออก เกาถูก็ไม่ได้ฟังเขาอีกเลย ยิ่งไปกว่านั้น แม้แต่การเชื่อฟังความปรารถนาที่จะได้เจอเขาอีกครั้งของเซินเหวินหลางก็ดูยากเย็นแสนเข็ญ เกาถูไม่ตอบกลับข้อความวีแชทของเซินเหวินหลางอย่างรวดเร็วอีกต่อไป และจะไม่พยายามสนองคำขอส่วนใหญ่ของเซินเหวินหลางอีกต่อไป เพื่อที่จะหยุดการติดต่อกับเซินเหวินหลาง เขาถึงกับยกเลิกเบอร์โทรศัพท์มือถือของตัวเอง เซินเหวินหลางที่วิตกกังวลในที่สุดก็สามารถชวนเกาถูออกมากินข้าวได้ เขาหวังว่าจะได้คุยดีๆกับเกาถู แต่เขาจงใจมาสาย ทำให้เซินเหวินหลางต้องนั่งรอเป็นชั่วโมงโดยเปล่าประโยชน์ เกาถูช่างน่ารังเกียจเสียจริง แต่เซินเหวินหลางก็ยังอดคิดถึงและอยากเจอเขาไม่ได้ รอคอยเขา รอเขามา รอคอยที่จะได้เจอเขา กลัวว่าเขาจะไม่มาเจอ อารมณ์แห่งการรอคอยนั้นสับสน และอวัยวะภายในของเขาทั้งหมดพันกันยุ่งเหยิงราวกับก้อนใยที่พันกัน ตลอดชั่วโมงอันแสนยาวนาน เซินเหวินหลางรู้สึกราวกับว่าถูกย่างบนกองไฟ เกาถูกำลังราดน้ำลงบนเตาถ่านที่ร้อนแดง เปลวไฟส่งเสียงซู่ซ่า แต่ควันฉุนก็พวยพุ่งออกมา บีบคอเซินเหวินหลางขณะที่เขานอนอยู่บนเตาย่างจนพูดไม่ออก เกาถูดูไม่สบาย ผิวพรรณของเขาดูแย่ลงกว่าตอนที่เขาลาออกใหม่ๆเสียอีก และผอมลงกว่าตอนที่เซินเหวินหลางเจอเขาที่โรงพยาบาล โดยอ้างว่าไปเยี่ยมพนักงานที่โรงพยาบาล เขาผอมแห้งด้วยเหตุผลบางอย่าง วันนี้เกาถูไม่ได้สวมแว่นตา เผยให้เห็นดวงตาที่สดใสคู่หนึ่งที่ถูกบดบังด้วยเลนส์ เกาถูอาจลังเลที่จะรับประทานอาหารกับเซินเหวินหลาง เขาเดินเข้าไปในร้านอาหารอย่างช้าๆ สีหน้าของเขาดูอับอายและกระวนกระวาย เหมือนกระต่ายที่หวาดกลัว ดูเหมือนเขาจะไม่ยอมกลับไปกับฉันจริงๆ คำตัดสินนี้ทำให้หัวใจของเซินเหวินหลางสั่นไหว ความรู้สึกขมขื่นอย่างรุนแรงทำให้สีหน้าเย็นชาที่จงใจแสดงออกนั้นยากขึ้นไปอีก ชายเสื้อของเขายับยุยี่จากการเดินทางหลายชั่วโมงจากเจียงฮู่ และข้อมือของเขาเปื้อนคราบจากการถูกับโต๊ะที่เปื้อนคราบน้ำมัน เซินเหวินหลางรีบตรวจสอบรูปลักษณ์ของตัวเอง ความรู้สึกประหม่าแปลกๆก่อตัวขึ้นภายในราวกับว่าเกาถูไม่ใช่อดีตพนักงานของเขา แต่เป็นผู้สัมภาษณ์ที่กำลังเข้ามาประชุม ความรู้สึกประหม่าที่พุ่งพล่านและแปลกประหลาดนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ถึงกระนั้นแม้จะต้องทรมานกับการสงสัยว่าเกาถูจะยอมเชื่อฟังและยอมกลับไปกับเขาหรือไม่ เซินเหวินหลางก็รู้สึกยินดีที่ได้เห็นเกาถู ขณะที่เซินเหวินหลางมีความรู้สึกหลากหลาย หัวใจของเกาถูกลับหนักอึ้ง เขาค่อยๆก้าวเข้าไปในร้านอาหาร เตรียมพร้อมสำหรับความตาย ความคาดหวังอันน่าสะพรึงกลัวทำให้เขาวิตกกังวลจนปวดท้อง แว่นตาแตกกระจายจากการโต้เถียงที่ดุเดือด เกาถูมองไม่เห็นอะไรชัดเจนนัก แต่เขาจำเซินเหวินหลางได้ทันทีในร้านอาหารราคาประหยัด บรรยากาศสบายๆแห่งนี้ อัลฟาคนนี้โดดเด่นเช่นเคย เขานั่งอยู่ในร้านอาหารที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นร้านโปรดของเกาถูราวกับไข่มุกที่เปล่งประกายท่ามกลางปลาทะเล เกาถูไม่อยากเผชิญกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น จึงเดินเข้าไปอย่างช้าๆ แต่หากไม่นับทางตัน อันสิ้นหวังที่จะนำไปสู่หัวใจของอัลฟาที่เขาแอบรักมานานหลายปี เส้นทางอื่นในโลกนี้ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ต้องจบลง ก้าวเดินของเกาถูนั้นช้าและยากลำบากเกินไปเซินเหวินหลางรู้สึกกระสับกระส่ายเล็กน้อย แต่ก็ฝืนตัวเองให้นั่งนิ่งๆบนเก้าอี้ ประธานเซิน เกาหมิงกล่าวพร้อมรอยยิ้มประจบ ขอโทษทีครับ หมอเนี่ยมีธุระต้องไปทำและมาสายไปพักหนึ่ง จริงเหรอเซินเหวินหลางถาม พลางจ้องมองใบหน้าของเกาถู แต่เกาถูเม้มริมฝีปากและหลุบตาลง ไม่มองหรือพูดคุยกับเซินเหวินหลาง เกาหมิง ยิ้มอย่างเคอะเขินและตอบว่า ครับผมขอโทษจริงๆ เมื่อเห็นเซินเหวินหลางนั่งอยู่ในร้านอาหาร เกาหมิงก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้น เขามั่นใจว่าเซินเหวินหลางจะต้องรู้เช่นกัน เมื่อรู้ว่าเกาถูกำลังตั้งครรภ์ลูกของเขา เขาจึงอดทนและเย่อหยิ่งที่จะรออยู่ที่นี่ เพื่อลูกน้องเก่า เกาหมิงกล่าวว่า ประธานเซินบอกว่าเขาต้องการคุยกับเกาถู ผมจัดการให้เขามาคุยกับคุณแล้วตอนนี้ มือและเท้าของเขาเย็นเฉียบ หูของเขาดังก้อง เกาถูไม่ได้ยินอะไรเลยนอกจากบทสนทนาเริ่มต้นของเกาหมิงและเซินเหวินหลาง เกาถูตั้งครรภ์เป็นลูกของคุณ ในที่สุดเขาก็ได้ยินพ่อพูดอย่างหนักแน่น หัวใจของเขาเต้นแรงเมื่อได้ยินชื่อของตัวเอง แม้จะรู้มาระยะหนึ่งแล้วว่านี่คือการเผชิญหน้ากับเซินเหวินหลาง แต่เกาถูที่รู้สึกเหมือนกำลังฝันอยู่ เงยหน้าขึ้นมองเซินเหวินหลางอย่างว่างเปล่า สีหน้าของเขายังคงเรียบเฉยราวกับได้ยินว่าลูกน้องกำลังตั้งครรภ์เป็นเรื่องธรรมดาที่สุดในโลก แม้อารมณ์ฉุนเฉียวและปากร้าย แต่เซินเหวินหลางก็ยังคงสงบนิ่ง แม้เผชิญเหตุการณ์สำคัญ เป็นคนที่ไม่หวั่นไหวแม้ในยามที่เกิดภัยพิบัติ เขานั่งตรงข้ามเกาถูในร้านอาหารประจำของครอบครัวที่เกาถูชื่นชอบมาตั้งแต่เด็ก เกาถูเคยจินตนาการถึงเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วหลายครั้ง สมัยเรียน หากวันหนึ่งเขาได้เป็นเพื่อนกับเซินเหวินหลาง เขาคงอยากพาเซินเหวินหลางมาที่นี่เพื่อลิ้มลอง วันนี้เขาบรรลุเป้าหมายไปแล้วครึ่งหนึ่ง เซินเหวินหลางมาถึงแล้ว แต่สีหน้าของเขากลับต่างจากที่เกาถูคาดคิดไว้ ถึงแม้คนอื่นจะมองว่าเฉินเหวินหลางดูนิ่งเฉยและไร้ที่ติ แต่เกาโถซึ่งเฝ้ามองเขามานานและเชื่อว่ารู้จักเขาดีกลับสามารถตีความสงสัย ความไม่ไว้วางใจ และความดูถูกเหยียดหยามที่แฝงอยู่ภายใต้ความเย็นชานั้นได้อย่างง่ายดาย ถ้าอยากให้เราทำแท้ง ก็ต้องให้เงินฉันมาสิบล้าน ไม่น้อยไปกว่านี้ เกาหมิงกล่าว ดวงตาของเขาร้อนเผาลำคอแห้งผากและปวดท้อง ลูกน้อยไร้เดียงสาในครรภ์ดูเหมือนจะประท้วง ประท้วงว่าไม่ได้รับการปกป้องอย่างเหมาะสมและถูกตั้งราคาอย่างง่ายดาย เซินเหวินหลางดูเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เกาถูไม่ได้ยิน เลือดสูบฉีดไปทั่วร่างของเขาพุ่งขึ้นหัว ดังก้องราวกับรถบรรทุก เกาถูก้มหน้าลงและลุกขึ้นยืน การเคลื่อนไหวของเขาเร็วมากเกินไปผลักเก้าอี้ไปด้านหลัง ด้วยเสียงดังโครมครามและไร้มารยาท แต่เกาถูไม่รู้ตัวเลย และพูดเบาๆว่า ขอโทษ ฉันจะไปเข้าห้องน้ำ เซินเหวินหลางก็ลุกขึ้นยืนเช่นกัน แต่เกาหมิงห้ามไว้ ปล่อยเขาไปเถอะ เกาหมิงกล่าว พูดเรื่องทำแท้งลูกต่อหน้าโอเมก้า มันโหดร้ายเกินไป คุยกันก่อนดีกว่าไหม เซินเหวินหลางพยายามผลักเขาออก ไล่ตามเกาถู และถามเกาถูว่าเขาหมายถึงอะไร แต่เมื่อเทียบกับจังหวะก้าวที่เชื่องช้าของเขา เมื่อก้าวเข้าประตู ก้าวของเกาถูกลับเร็วราวกับกระต่ายขาวตัวหนึ่ง ตัวน้อยที่วิ่งหนีเอาชีวิตรอด เซินเหวินหลางลังเลที่จะไล่ตามเขา เพราะรีบหนี วันนั้นเซิ่งเส้าโหยยุ่งมาก และในที่สุดก็เสร็จงานตอนสองทุ่ม ฮวาหยงเล่าว่าภายใต้การเร่งเร้าอย่างแรง ท่อน้ำในอพาร์ตเมนต์ที่แตกได้รับการซ่อมแซมแล้ว และคืนนี้เขาสามารถกลับเข้ามาบ้านได้ตามปกติ เซิ่งเส้าโหยขับรถกลับบ้าน ระหว่างทางเฉินพิงหมิงเลขาของเขาได้รับโทรศัพท์ หลังจากฟังคำพูดไม่กี่คำ เขาก็ยื่นโทรศัพท์ให้เซิ่งเส้าโหยพร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงที่ยอมจำนนว่า คุณเซิ่งครับ ท่านประธานโทรมาครับ เซิ่งเส้าโหยเอนหลังหลับตาลงได้ยินดังนั้นก็ตอบกลับไปว่า วางสาย แต่ท่านประธานสั่งให้รับสายครับ เซิ่งเส้าโหยลืมตาขึ้น และพูดประชดประชันว่า ฉันจำได้ว่านามสกุลของเขาคือเซินไม่ใช่อิงเจิ้นใช่ไหม เขาพูดตะคอกใส่ แต่เซิ่งฟางปลายสายดูไม่โกรธเลย รอคอยอย่างอดทน ในที่สุดเฉินผิงหมิงก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากประนีประนอมและเปิดลำโพงให้เขา เซิ่งเส้าโหยว ถูกโทรตามหลายวัน โทรหาเขานับไม่ถ้วน แต่เซิ่งเส้าโหยวก็ไม่รับสาย เขาไม่อยากเสียเวลาฟังพ่อซึ่งเป็นนักธุรกิจมาตลอดชีวิต เทศนาสั่งสอนเรื่องการสร้างสมดุลระหว่างฮวายงกับ ชายจากบริษัท X Holding พร้อมกับพยายามโน้มน้าวให้เซิ่งเส้าโหยวได้กินเค้กด้วย เรื่องนี้ทำให้เซิ่งเส้าโหยวขบขัน แต่ก็รู้สึกสมเพชตัวเองเช่นกัน เส้าโหยวเซิ่งฟางกระแอมแล้วพูดทางโทรศัพท์ว่า ฉันไม่ขัดข้องเรื่องความสัมพันธ์ของนายกับฮวายงแล้ว ต่อไปนายต้องเข้ากันได้ดี เซิ่งเส้าโหยวซึ่งตั้งใจจะปิดหูปิดตา อยู่แล้วตกตะลึง คุณพูดว่าอะไรนะ เซิ่งฟางหัวเราะ เสี่ยวฮวาเป็นเด็กดี หมายความว่ายังไง ฉันตกลงให้นายแต่งงานได้ แต่ถ้าเสี่ยวฮวาทำให้ ทำไม่ดีกับนาย นายจะต้องบอกให้ฉันรู้ ตระกูลเซิ่งของเราจะไม่ปล่อยเขาไว้ เซิ่งเส้าโหยวรู้สึกฉงนยิ่งขึ้น จึงพูดประชดประชันว่า เบื่อที่จะเป็นอินเจิ้นแล้วคิดจะมาเปลี่ยนเป็นท่านเปาเหรอ พ่อแค่ดูแลสุขภาพตัวเองก็พอไม่ต้องห่วงเรื่องของผมหรอก เซิ่งฟางรู้สึกอึดอัดใจเล็กน้อย ก่อนจะเอ่ยถามหลังจากเงียบไปสักครู่หนึ่งว่า แล้วจะแต่งงานเมื่อไหร่ เซิ่งเส้าโหยวขี้เกียจคุยต่อ จึงพูดอย่างขอไปทีว่า ไว้ค่อยคุยกันทีหลัง แต่เฮาเสี่ยวฮาวาบอกว่า อะไรนะ เพิ่งจะเจอกันสองคนจู่ๆก็สนิทกันขึ้นมาแล้วงั้นเหรอ เซิ่งเส้าโหยวขมวดคิ้วเล็กน้อย เขาพูดอะไรกับคุณ นายน่าจะบอกฉันเร็วกว่านี้นะ เซิ่งฟางพูดอย่างไม่พอใจ รอยยิ้มจางลง เสี่ยวฮาวาของเราเป็นเจ้าของ X Holding ชัดเจนอยู่แล้ว แต่นายกลับปิดบังฉันและเมินเฉย เซิ่งเส้าโหยวเข้าใจทันที เยาะเย้ยหยัน และตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า ถ้าคุณสุภาพกับทุกคนได้ แล้วคุณล่ะจะละเลยเสี่ยวฮวาได้ยังไง พอถึงบ้านที่มืดสนิท เซิ่งเส้าโหยวเกลียดความเหงาอึมครึมในยามค่ำคืน เขาจึงมักเปิดไฟทิ้งไว้ทุกครั้งที่ฮวายงอยู่บ้าน แต่วันนี้เป็นข้อยกเว้น ห้องนั่งเล่นเงียบสงัดและมืดสนิท เซิ่งเส้าโหยวตะโกนเรียก แต่ไม่มีใครตอบ เขาเดินเท้าเปล่าเข้าไปในโถงทางเดิน แล้วเปิดสวิตช์ไฟ แต่ไฟในห้องนั่งเล่นยังคงดับอยู่ มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้น เซิ่งเส้าโหยวสงสัยว่าท่อแตก ไฟฟ้าลัดวงจรเกิดจากความชื้น และฮาวายงคงไม่อยู่บ้าน เขาหยิบโทรศัพท์ออกมา โทรหาฮาวายง เสียงลิงโทนที่แสนร่าเริงดังออกมาจากห้องนอน เซิ่งเส้าโหยวเดินเข้าไปในห้องนอนพร้อมโทรศัพท์มือถือ แต่ห้องนอนก็มืดเช่นกัน มีเพียงแสงสลัวสลัวจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือลอดเข้ามา ผ่านประตู ฮาวายง เซิ่งเส้าโหยวถามอย่างไม่แน่ใจ แต่ไม่มีใครตอบ แปลกจัง นายไปไหนเนี่ย เขาพูดไม่ทันจบ ห้องก็สว่างไสวขึ้นมา ด้วยแสงไฟอบอุ่น แสงไฟเย็นๆ สว่างไสวทีละดวง กลางเตียงขนาดใหญ่ในที่สุดก็ก่อตัวเป็นรูปหัวใจ ดวงตาสว่างไสวของเซิ่งเส้าโหยวตกตะลึง ภาพเบื้องหน้าเป็นกลอุบายคลาสสิกที่ใช้ในละครไอดอลเพื่อล่อลวงโอเมก้าหญิง ในฐานะอัลฟาระดับเอส เขาไม่เคยคิดฝันว่าจะมีใครใช้กลอุบายโบราณเช่นนี้เพื่อแสดงความรัก แต่การบอกว่าเขาไม่ชอบ หรือไม่ชอบเธอคงเป็นเรื่องโกหก เพราะถึงแม้ว่าวิธีการจะล้าสมัย แต่ชายหนุ่มที่ถือช่อดอกไม้สีขาว ยืนอยู่กลางแสงไฟสลัวสลัวยิ้มให้เขากลับถูกใจเขาจริงๆ คุณเซิ่งแต่งงานกับผมได้ไหม ฮาวาหยงถามเบาๆ ท่ามกลางแสงสลัวสลัวแก้มขาวราวหิมะของเขาอาบไล้ไปด้วยแสงไฟ ผมของเขาสยายลงมาเบาๆบนหน้าผากทำให้ดวงตาเป็นประกาย ฮาวาหยงมองเซิ่งเส้าโหยวอย่างอ่อนโยน แววตาเปลี่ยนไปด้วยความอบอุ่นเร่งเร้าให้เขาตกลงอย่างรวดเร็ว อ้อนวอนอย่าปฏิเสธ เซิงเส้าโหยวเดินเข้ามาหา สัมผัสกลิ่นหอมสดชื่นในอ้อมแขนเบาๆ ด้วยนิ้วมือเรียวเล็กที่ไร้กระดูก แล้วเอ่ยถาม ทำไมนายไม่แต่งงานกับฉันล่ะ ฮาวาหยงพยักหน้าทันที ผมแต่ง ตราบใดที่คุณเซิ่งเต็มใจ ไม่ว่าจะแต่งเข้าหรือแต่งออก ผมยอมทั้งหมด เจ้าของบริษัทอีกโฮลดิ้ง ราชาไร้มงกุฎแห่งประเทศพี มีแววตาที่ร้อนแรง พูดจาด้วยความรักใคร่อย่างอ่อนโยน คุณเซิ่ง ชาตินี้ผมจะรักคุณเพียงคนเดียว ผมเกิดมาเพื่อคุณ ฮาวาหยงยื่นแหวนออกมา แล้วคุกเข่าลงข้างหนึ่ง ในห้องที่เขาตกแต่งเอง เขาจับมืออัลฟาผู้เป็นที่รัก สีหน้าของเขาเกือบจะเคารพนับถือ แล้วถามว่า แต่งงานกับผมได้ไหมครับ คุณเซิ่ง เขาเป็นอินิกมาอยู่จุดสูงสุดของวิวัฒนาการทางพันธุกรรม และตอนนี้ตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ของเขา เขาคงด้อยกว่าคนรักของเขาเพียงผู้เดียว เซิ่งเส้าโหยวมองไปที่ฮวายง มองกล้วยไม้อันงดงามและแหวนสองวงในมือ ภายใต้แสงไฟ แหวนแพลตินัมเปล่งประกายระยิบระยับ นายโกหกฉันเรื่องอะไรอีก เซิ่งเส้าโหยวกล่าว บอกฉันมาเถอะ ฉันจะไม่เอาเรื่องกับนาย ผมไม่ได้ขี้แงสักหน่อย ฮาวายงสารภาพอย่างตรงไปตรงมา การเรียนรู้ที่จะร้องไห้มันยาก และอะไรอีก ผมก็ไม่มีน้องสาวเหมือนกัน แล้วน้องสาวคนนั้นที่ฉันจ่ายค่ารักษาพยาบาลเป็นใครกัน เธอเป็นน้องสาวของเลขาเกา อ๋อ แล้วคุณเซิ่งก็ไม่เคยเป็นโรคฟีโรโมนมาก่อนเลย ผมอะเป็นฝ่ายใช้ฟีโรโมนดึงดูดคุณ จนคุณเซิ่งตัวร้อน แต่ถ้านายโกหกฉันอีก ฉันจะฆ่านาย เซิ่งเส้าโหยวขู่เขาฮาวาหยงยิ้มพยักหน้าแล้วพูดว่า ตกลง และผมอะจะไม่ทำแบบนั้นอีก ผมไม่กล้าแล้ว เซิ่งเส้าโหยวคุกเข่าลงครึ่งหนึ่ง หยิบแหวนวงใหญ่ขึ้นมาสวมลงบนนิ้วนาง อย่างเรียบร้อย มองเข้าไปในดวงตาของฮาวาหยงแล้วยิ้ม นับจากนี้ นายคือคุณนายเซิ่งฮาวาหยงนั้นโหดเหี้ยม เอาแต่ใจ เจ้าวางแผนและไร้ยางอาย แต่เขารักเซิ่งเส้าโหยวอย่างแท้จริง และเซิ่งเส้าโหยวก็รักเขาไม่แพ้กัน ไม่น้อยไปกว่าตัวของเขาเองเลย